บ้านของเราอยู่ในแนวเขตที่รัฐเขากำลังจะเวนคืนหรือเปล่าคะ วิธีดูดูยังไง ดูก่อนรู้ก่อนได้เปรียบกว่า ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เข้า Google Chrome ในมือถือของคุณได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า thaivaluer.com ค่ะปรากฏแผนที่ประเทศไทยออกมาแบบนี้
จะ
เราก็สามารถซูมเข้าไปในพื้นที่ที่เราต้องการหาได้นะคะ
นี้
หลังจากนั้นให้มองที่ขวามือบนตรงนี้ค่ะ จะมีคำว่า
ค่ะ
Google Terrain นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาหาคำว่าข้อจำกัดกฎหมายคมนาคมนะคะ แล้วก็เลือกที่แนวเวนคืนค่ะนั้นคุณจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าจะมีเส้นสีเหลืองๆแบบนี้โผล่ขึ้นมาค่ะเส้นสีเหลืองตรงนี้คือแนวเวนคืนนะคะ
ค่ะ
ทุกคนไปโผล่อยู่ใกล้บ้านใครบ้างลองมาดูกันนะจริงๆ
แต่
อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ
พอพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืนเนี่ยเขาออกมาตั้งแต่ปี 2564 แล้ว
ซึ่งพื้นที่ที่จะโดนก็จะเป็นตำบลหนองป่าข้างอำเภอเมืองเชียงใหม่ ตำบลสัมพเนตร สันทราย สันกลาง ต้นเปา แม่ปูคา สันกำแพง ร้องวัวแดง ทรายมูล สันบุเลย แม่คือ แล้วก็ดอยสะเก็ดนะคะแคบที่สุดคือ
ส่วน
200 เมตร และกว้างที่สุดก็คือ 850 เมตรเลย ไอตัวสีเหลืองๆมันครอบอยู่ตรงไหนนะคะ บ้านตรงนั้นโดนหมดค่ะ ลองไปดูจังหวัดอื่นกันนะคะ เอาเป็นสักมหาสารคามละกัน
คือในช่วงนี้นะคะเขาก็จะประกาศขอบเขตที่ดินที่จะถูกเวนคืนมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะไปสำรวจที่ดินค่ะ
จากนั้นเขาก็จะมีการกำหนดราคาค่ะ
ว่าที่ดินที่จะเวนคืนนะคะ จ่ายให้กับเจ้าของที่เนี่ยควรจะเป็นราคาเท่าไหร่
ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าค่าชดเชยมันยังไม่ค่อยโอเคนะคะแล้วก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะ แต่ว่ารัฐเขาก็จะมีเกณฑ์อยู่นะคะ
สมมุติบังเอิญว่าที่ดินของคุณนะคะ อยู่ในแนวเขตเวนคืนนะคะ แต่ที่ดินของคุณนะคะ เป็นผืนใหญ่เลยเป็นแบบพันๆไร่นะคะ แล้วก็แนวเวนคืนผ่ากลางที่ดินของคุณไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ถือว่าคุณได้เปรียบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะโดนแบ่งที่ดินเป็น2ฝั่ง แล้วก็จะมีถนนผ่ากลางนะคะราคาประเมินที่ดินของคุณนะคะ ก็คือแบบจะสูงขึ้นเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็แชร์ให้ชี Best Living Chiangmai ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ